ปฏิบัติการลูกผู้ชายชุดล่าพระกาฬ ตอนผลาญพระยม บทที่ 72 จากบทประพันธ์ของพนมเทียน อากาศในตอนดึกของคืนนั้นกดต่ำอบอ้าวมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว มีเขาว่าฝนและพายุกระหน่ำโหมหนักในไม่ช้านี้ ภายในห้องแลบอันกว้างขวางไฟกลางห้องสว่างจ้านวลหลอดทดลองที่เคยเปล่งรังสีอยู่วูบวาบเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ตลอดทั้งเสียงกระหึ่มของเครื่องไฟฟ้าที่เคยเป็นอยู่ตลอดเวลาในห้องทดลองแห่งนี้บัดนี้ทุกสิ่งสงบเงียบกริบ เบื้องหน้าโต๊ะทำงานศาสตราจารย์กรันสุรการนั่งซึมสงบอยู่ในเก้าอี้หมุนพนักสูงสายตาเพ่งจ้องจับอยู่ที่วัตถุโลหะสีทองอันวางอยู่บนเบาะนวมรองรับด้วยถาดอลูมิเนียม2ชิ้นเคียงกัน เขาอยู่ในอิริยาบถนั้นครู่ใหญ่ก็ไหวกายเล็กน้อยเอื้อมมือที่สวมถุงยางหยิบวัตถุนั้นขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพ่งพินิจพิจารณาอย่างระมัดระวังแล้วก็ถอนหายใจยาว เป็นเวลาหลายชั่วโมงมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์ผู้เฒ่าได้จมอยู่ในห้องทดลองแห่งนี้หลังจากที่กลับมาจากหอวิจัยพลังงานปรมาณูขณะที่เขาและบรรดานักวิทยาศาสตร์ชั้นยอดร่วมกันวิจัยและค้นหากลไกของกำไลมฤตยูทั้งสองอันก็ได้รับโทรศัพท์ด่วนจากคมสรคุปอ้างคำบอกเล่าของจางซูเหลียงว่ากำไลที่เคยสวมรัดข้อเท้าของคมนั้นมิได้มีเข็มไมโครบรรจุยาพิษติดอยู่เลยเป็นการสร้างกลลวงให้อย่างแนบเนียนสนิทสนมโดยอาศัยความหวาดกลัวเป็นทุนเดิมแล้วจากกำไลที่ได้จากศพของโปลัตนางผีเสื้อไฟของเล็บครุฑที่ดับดิ้นไปต่อหน้าต่อตาของหัวหน้าหน่วยจารกรรม จากผลการตรวจสอบค้นหากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง ผลก็ปรากฏดังเช่นที่คมบอกทุกประการในกำไลของคมสรคุปคงมีแต่ลักษณะเครื่องส่งวิทยุเพียงอย่างเดียวพร้อมทั้งกลไกอัตโนมัติบางส่วนและบัดนี้กลไกอันนั้นก็เสื่อมสิ้นสภาพไปแล้วเพราะพลังงานแม่เหล็กผิดกับกำไลของโปแลตซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องส่งวิทยุและอาวุธประหัตประหารตรงตามที่บันทึกการตรวจสอบของดร.กนกวลีอับดุลวงศ์มาแล้ว ผลที่ได้ออกมาแตกต่างกันทำให้ดร.กรันเต็มไปด้วยความหนักใจเหลือที่จะกล่าวเขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเองหลังจากที่แทบไม่เชื่อในคำพูดของคมมาแล้วครั้งหนึ่งตรองไม่ตกว่าจางซูเหลียงจะสร้างอภินิหารอันใดขึ้นมาข่มขวัญอีกด้วยกลวิธีง่ายๆเช่นนี้ กำลังใช้ความคิดอย่างหนักศาสตราจารย์อาวุโสก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นแสงไฟที่กระจ่างนวลอยู่นั้นดับพรึบลงอย่างไม่รู้ตัวล่วงหน้านั่งนิ่งตะลึงงันอยู่กับที่ชั่วขณะพอไหวกายสายตาปรับภาพยังไม่แจ่มชัดนักแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็แทบจะทำให้หัวใจของด็อกเตอร์กรันหยุดทำงานไปชั่วระยะหนึ่ง ท่ามกลางสายตาพร่าเลือนระคนกับความรู้สึกงุนงงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนสิ่งที่ปรากฏอยู่ในสายตาบัดนี้ก็คือร่างผอมสูงของใครคนหนึ่งในชุดเสื้อคลุมสีดำสนิทยืนสงบนิ่งอยู่หน้าประตูห้องที่ปิดสนิทขนาบข้างด้วยองครักษ์ร่างใหญ่พอสังเกตได้รางๆว่ามนุษย์ทั้งคู่ผู้นั้นเปลือยท่อนบนตลอดครู่ใหญ่ต่อมาก็ปรากฏแสงสว่างปรากฏขึ้นรางๆจากเบื้องใต้พื้นตรงเท้าของชายร่างสูงผู้นั้นเหยียบอยู่เหมือนกับพื้นห้องตรงนั้นทำด้วยกระจกและมีแสงไฟสีเขียวส่องลอดขึ้นมาจากด้านล่างจับร่างนั้นโดยเฉพาะก่อให้เกิดความพรั่นพรึงทั้งร่างกายและจิตใจแสงนั้นค่อยกระจ่างชัดขึ้นกว่าเดิมอีกจนกระทั่งพอมองเห็นได้ถนัด ร่างนั้นอยู่ห่างจากเขาเพียงชั่วระยะเอื้อมมือถึง เวลาจะล่วงมานานสักเพียงใดก็ตามแต่ตราบจนกระทั่งตายศาสตราจารย์ผู้เฒ่าก็ไม่อาจจะลืมร่างนั้นได้มันแจ่มจ้าอยู่ในความทรงจำเหมือนกับเพิ่งผ่านมาชั่ววันวานเท่านั้นและบัดนี้จอมอาชญากรบรรลือโลกผู้นั้นก็ได้ปรากฏร่างขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเงาผีไม่สามารถจะกำหนดทิศทางได้ถูกเลยว่าจางซูเหลียงได้ย่างกรายเข้ามาในบ้านของเขาครั้งนี้ด้วยลักษณะการเช่นไร นอกเหนือไปกว่านั้นสิ่งที่ยังความสนเท่ให้แก่สมองนักวิทยาศาสตร์เช่นด็อกเตอร์กลันอย่างที่สุดก็คือภูมิปัญญาขั้นอัจฉริยะอันยากนักที่จะมีใครตามทันจอมบงการผู้นั้นก็ได้สร้างอภินิหารให้แปลกประหลาดน่าสะพรึงกลัวหนักไปยิ่งกว่าครั้งที่มาปรากฏกายคราวแรกด้วยการใช้แสงส่องจับเฉพาะร่างของตน หากจะเป็นสถานที่อื่นแล้วเขาจะไม่สงสัยเลยแต่นี่เป็นบ้านของเขาและในห้องทดลองของเขาเองโดยเฉพาะสภาพของพื้นห้องก็เป็นไปเหมือนบ้านสามัญทั่วไปแต่พระการกระทำได้อย่างไรเขาคาดคิดไปไม่ถึง ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้งท่านศาสตราจารย์ที่นับถือ เสียงนุ่มแหลมสูงดังออกมาจากร่างนั้นกังวานของมันเยือกเย็นอยู่เช่นไรก็เป็นไปเช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ท่านต้องการอะไรกับผมอีกด็อกเตอร์กรันหลุดปากออกมาด้วยเสียงแหบพร่าลืมแล้วหรือครับว่าเมื่อคราวที่ผมมาเยี่ยมคารวะท่านคราวนั้นเราได้สนทนากันอะไรบ้าง เสียงของพระการแม้จะอ่อนโยนเนิบนาบเช่นเดิมก็จริงแต่ความรู้สึกอลหม่านของศาสตราจารย์ผู้เฒ่าในขณะนี้บอกกับเขาว่ามันระคนไปด้วยความเฉียบขาดเยาะหยันอยู่ในที ท่านอาจจะมีภารกิจด้านวิทยาศาสตร์มาเกินไปกระมังจนกระทั่งลืมสิ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้แต่สำหรับผมยังไม่ลืมแต่เราจะเอาไว้สนทนากันภายหลังตอนนี้ผมใครจะขอเรียนถามบางสิ่งบางอย่างจากท่านก่อนและผมเชื่อว่าท่านคงจะไม่รังเกียจ ผมยังไม่เข้าใจอะไรเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่าท่านมาพบผมด้วยจุดประสงค์อะไร เมื่อเช้านี้ท่านได้ไปยังหอวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งชาติในฐานะประธานแห่งหอวิจัยแห่งนั้นท่านจะให้ผมทราบได้หรือไม่ว่าท่านไปด้วยภารกิจอันใด ผมคิดว่าท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วมิใช่เหรอก่อนที่จะมาสอบถามกับผม เป็นแต่ผมสันนิษฐานเท่านั้นและจะมั่นใจยิ่งขึ้นหากจะได้รับฟังจากปากของท่านเอง ศาสตราจารย์อาวุโสพยักหน้าอย่างเลื่อนลอยสติสัมปชัญญะตลอดทั้งกำลังวังชาดูเหมือนจะสลายไปโดยสิ้นเชิงลืมทุกอย่างแม้แต่จะลุกขึ้นต้อนรับตามมารยาทของเจ้าของบ้านที่ดีแม้ว่าตนเองจะรู้ตัวว่ายังมีความรู้สึกได้ยินและได้เห็นเหตุการณ์เบื้องหน้าเท่าไรก็ตามทีแต่ก็เต็มไปด้วยความมึนงงเคลิบเคลิ้มเหมือนกับอยู่ในห้วงฝัน ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นศาสตราจารย์อาวุโสของเขาถูกสะกดราบคาบไปด้วยพลังจิตตานุภาพอันยิ่งใหญ่จากผู้ที่อยู่เหนือกว่า บัดนี้พลังนั้นกำลังแผ่ซ่านเข้าครอบงำดวงตาจ้องจับนิ่งอยู่ที่ตาสีเขียวเข้มดุจมรกตที่สาดจ้าเป็นประกายรุ่งโรจน์เหมือนตาแมว ผมยินดีที่จะเรียนให้ท่านทราบตามตรง ในที่สุดหลังจากที่ได้อึ้งตะลึงงันไปชั่วครู่ใหญ่ด็อกเตอร์กรันก็เอ่ยเสียงออกมาแผ่วเบาเหมือนคนละเมอผมได้รับคำสั่งด่วนที่สุดให้ไปร่วมในการแก้ไขอำนาจควบคุมชนิดหนึ่งอันเกิดมาจากสมองอัจฉริยะของท่านเองและท่านก็คงจะทราบดีแล้วว่าผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจน่ะเป็นใคร จางซูเหลียงพรายยิ้มอย่างพึงใจพยักหน้าช้าๆคุณคมสรคบหัวหน้าหน่วยจารกรรมจากกรมสืบราชการลับแห่งประเทศไทยแต่ก่อนอื่นผมอยากจะทราบผลของการแก้ไข การแก้ไขได้ผลเป็นที่น่าพอใจไม่มีอันตรายอะไรถึงชีวิตเกิดขึ้นแก่นายตำรวจลับผู้นั้นเลย การแก้ไขกระทำอย่างไรและก็ด้วยวิธีใด ด็อกเตอร์กรันเริ่มอธิบายอย่างแช่มช้าแต่ก็ชัดเจนถึงกรรมวิธีที่ได้ปฏิบัติมาโดยตลอดในตอนเช้าวันนั้นตลอดเวลาพระยมยืนสงบนิ่งฟังอย่างสนใจแล้วหัวเราะเสียงแผ่วเบาเมื่อด็อกเตอร์กรันกล่าวจบ ถ้าท่านหรือผู้เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการของหอวิจัยแห่งนั้นทราบความจริงมาก่อนก็ไม่น่าที่จะต้องเตรียมการอย่างใหญ่โตมโหฬารถึงเพียงนั้นเลยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะต้องใช้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีปริมาตรมากมายถึง 10,000 กิโลวัตต์อาจจะไม่ต้องใช้เลยแม้แต่กิโลวัตต์เดียวสำหรับการปลดขอสลักกำไลนั้นด้วยซ้ำไป ด็อกเตอร์กรัน ผมทราบแต่เป็นการทราบภายหลังจากการแก้ไขนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ท่านทราบได้อย่างไรว่าการปลดขอสลักกำไลของผมจะต้องใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าถึง10,000 กิโลวัตต์หยุดการทำงานของกลไกในกำไลอันนั้น ข้อนี้ผมไม่สามารถจะตอบได้เพราะตามคำสั่งที่ผมได้รับอย่างกระทันหันเมื่อเช้ามืดวันนี้เป็นแต่เพียงให้ผมไปที่หอวิจัยและนอกจากจะแจ้งให้ผมทราบถึงกรรมวิธีในการแก้ไขแล้วในคำสั่งนั้นก็ระบุแต่เพียงให้ใช้พลังงานที่มีปริมาตรไม่ต่ำกว่า 10,000 กิโลวัตต์เพื่อหยุดยั้งการปฏิบัติงานโดยอัตโนมัติของกำไลนั่นเท่านั้นและสถานที่ที่จะผลิตพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนเท่านี้ได้ก็มีเพียงแห่งเดียวคือหอวิจัยเท่านั้น ท่านไม่ทราบมาก่อนเป็นความสัตย์จริงทุกอย่างที่ผมได้เรียนมา ผมขอบคุณและก็เชื่อว่าท่านได้ให้ความจริงแก่ผมโดยบริสุทธิ์ใจแล้ว เจ้าแห่งนักวิทยาศาสตร์จอมบงการกล่าวขึ้นด้วยกระแสเสียงนุ่มนวลหลังจากที่เงียบไปครู่ใหญ่ แต่ผมก็ขอทราบเพิ่มเติมอีกสักอย่างท่านคงไม่ขัดข้อง ถ้าไม่เกินความรู้ของผมละก็ผมก็ยินดี คำสั่งที่ท่านได้รับมานะมาจากที่ใด กรมสืบราชการลับ ด็อกเตอร์กรันหลุดปากออกไปด้วยเสียงแผ่วเบา ร่างที่ยืนสงบนิ่งเหมือนรูปปั้นไหวกายขึ้นมานิดนึงแต่ก็เพียงชั่ววิบตาเดียวแล้วก็สงบราบเรียบเหมือนเดิม ท่านเข้ามาเป็นตัวตั้งตัวตีในการแก้ไขครั้งนี้ได้ยังไงโปรดอธิบายสิครับ ผมเองก็ไม่ทราบมาก่อนโดยปกติการทำงานของผมเป็นเอกเทศขึ้นตรงต่อสภาวิจัยแต่สั่งการใดๆที่จะมีมาอย่างผมหรือนักวิทยาศาสตร์ในหอวิจัยนั้นย่อมจะมาจากสภาวิจัยแห่งเดียวแต่คราวนี้ผมได้รับคำขอความร่วมมือจากกรมสืบราชการลับโดยตรงและแม้ว่าผมจะสงสัยอย่างไรก็ตามแต่ผมก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือเพราะเกี่ยวกับความเป็นความตายของบุคคลสำคัญคนหนึ่งของกรมสืบอย่างน้อยที่สุดคุณคมก็เป็นคนของทางราชการผมเองก็รับใช้ราชการอยู่กึ่งหนึ่งผมถือว่าผมปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องแล้ว จางซูเหลียงปรือดวงตาหรี่ลงจนเกือบจะปิดหัวเราะเสียงแผ่วในลำคอเช่นเดิมแต่อีกฝ่ายฟังไม่ค่อยออกว่าเป็นการพึงใจหรือเยาะหยันแล้วเสียงเยียบเย็นก็ดังมาจากร่านนั้นอีก เอาละผมเข้าใจและก็เห็นใจท่านดีขอเรียนถามเป็นประการสุดท้าย เว้นระยะชั่วขณะใบหน้าขรึมเคร่งลงนักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยของท่านที่ชื่อมนสุริยะเวลานี้ท่านพอจะทราบหรือไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหน มนสุริยะ ด็อกเตอร์กรันอุทานในลำคอฉุกใจคิดขึ้นทันทีอึ้งไปครู่ใหญ่ก็ฝืนหัวเราะ ผมกับมนสุริยะไม่ได้มีฐานะเป็นนายจ้างและก็ลูกจ้างการมาช่วยผมค้นคว้าในห้องทดลองของผมก็เป็นไปด้วยใจสมัครของเขาเองผมไม่มีสิทธิ์หรืออำนาจที่จะทราบถึงความเคลื่อนไหวของเขาเลยแม้แต่น้อยและผมทราบว่าในระยะหลังๆเนี่ยมนประสบเคราะห์ร้ายจากบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งตามล่าตัวเขาอยู่โดยไม่ทราบเหตุผลแต่ทุกวงการต่างก็สันนิษฐานไปในทำนองเดียวกันทั้งนั้นว่าเหตุการณ์ร้ายอันเกิดแก่นักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นล้วนแต่เกิดมาจากคำบงการของท่านเองและโดยส่วนตัวของผมผมก็เข้าใจเช่นนั้น ศาสตราจารย์ผู้เฒ่ากำมือที่สั่นระริกนั้นไว้แน่นพยายามสะกดกลั้นความรู้สึกภายในที่พุ่งขึ้นมาอย่างหนักหน่วงกลืนอะไรอย่างหนึ่งลงลำคออย่างลำบากก่อนที่จะเอ่ยต่อไปด้วยเสียงพร่าต่ำ ขอให้ผมเรียนถามท่านบ้างข้อสันนิษฐานนี่ว่าถูกหรือผิด ไม่ผิดหรอกครับ อีกฝ่ายตอบมาด้วยกระแสเสียงเนือบเย็นเช่นเดิม ทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของผมจริงแต่ไม่ใช่เจตนาของผมเลยที่จะให้มีเหตุการณ์ร้ายกาจถึงเพียงนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัย ฆ่าคนถึงสองคนคนบริสุทธิ์ที่ปราศจากการรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นนั่นนะเหรอเหตุสุดวิสัยท่านจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างปฏิเสธอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะ ก็ไม่น่าจะวิตกอะไรเลยนี่ครับสำหรับฐานะที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ มนต์สุริยะมีค่ามากมายเพียงไหนสำหรับท่านจึงสั่งให้คนออกตามล่าเขาถึงอย่างนี้ จางซูเหลียงนิ่งเงียบขรึมไปใบหน้าอันเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่อยๆเปลี่ยนไปครั้นแล้วก็พยักหน้าช้าๆความจริงผมไม่จำเป็นจะต้องตอบปัญหาข้อนี้ของท่านก็ได้นะด็อกเตอร์กลันแต่เอาเถอะท่านจะได้ทราบทุกสิ่งที่ต้องการผมยินดีที่จะชี้แจงให้ท่านจนหายคอข้องใจเลยทีเดียวแต่ไม่ใช่เวลานี้ผมหวังว่าท่านคงจะไม่ทำให้เจตนารมณ์ที่ดีซึ่งผมมีอยู่ต่อท่านตลอดเวลาต้องเปลี่ยนไปในทางอื่นผมเองก็จะเสียใจมากเช่นเดียวกันหากเป็นเช่นนั้น แต่ผมยังไม่เข้าใจอะไรเลยด็อกเตอร์จางท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าทุกวันนี้ผมเป็นคนนอกวงการไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฝ่ายใดทั้งสิ้นผมไม่เคยสนใจชีวิตของผมส่วนมากก็อยู่กับหลอดทดลองเหล่านี้ท่านยังจะต้องการอะไรจากผมอีกและผมเองก็ไม่มีอะไรจะให้ท่านได้อีกแล้ว ตรงกันข้ามก็เพราะชีวิตส่วนมากของท่านอยู่กับหลอดทดลองเหล่านี้นะสิท่านจึงเป็นผู้ที่มีค่ายิ่งสำหรับผมแต่เราจะปัดปัญหานี้ไปก่อนผมขอเรียนถามท่านอีกครั้งเถอะท่านทราบเหตุการณ์อันใดในระยะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้หรือไม่ ด็อกเตอร์กลันเลิกคิ้วอย่างจับจ้นทนปลายไม่ถูกในคำถามของพระยมครั้นแล้วก็ส่ายหน้าช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความฉงน ผมไม่ทราบอะไรเลย ท่านจะให้ผมเข้าใจว่าท่านพูดแต่ความจริงเช่นนั้นหรือ ศาสตราจารย์อาวุโสยืดกายตรงจ้องประสานตาอีกฝ่ายเขม็งเงียบไปครู่ใหญ่ก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงปกติฉาดฉานชัดเจนด็อกเตอร์จางท่านกับผมต่างก็เป็นปัญญาชนด้วยกันฉะนั้นผมจึงไม่ถือว่าคำพูดของท่านเป็นการประมาทผมทั้งทั้งที่มันน่าจะเข้าใจเช่นนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรขึ้นมาในการที่จะมาปิดบังอำพรางอีกแม้ผมจะตกเป็นเบี้ยล่างสักเท่าไหร่ก็ตามท่านกล้าที่จะเข้ามาพบผมอีกเป็นครั้งที่สองแต่จะเพื่อจุดหมายอันใดผมก็ยังไม่ทราบชัดนักพอจะทราบแต่เพียงต้องการจะสอบซักความจริงกับผมและผมเองก็ได้ให้ความจริงกับท่านทุกอย่างที่รู้มาอยู่แล้วท่านไม่น่าที่จะ ด็อกเตอร์กรันหยุดชะงักนิ่งไปจอมโจรบรรลือโลกหัวเราะแผ่วเบา ผมต้องขออภัยเป็นอย่างมากหากทำให้ท่านต้องไม่พอใจทั้งที่ผมก็มิได้เจตนาแต่เหตุการณ์มันทำให้น่าสงสัยอย่างนั้นเหตุใดท่านจึงไม่ทราบเรื่องอะไรเลยในเมื่อผัวพันอยู่กับผู้ที่ใกล้ชิดท่านที่สุด ใครท่านหมายความถึงใคร คุณกิ่งกนกสุรการบุตรสาวผู้น่ารักและก็อาจหาญของท่านนั่นแหละ ขาดคำพูดเรียบๆนั้นแต่ด็อกเตอร์กรันถึงกับพังงะ อุทานออกมาด้วยเสียงดังอย่างลืมตัวกิ่งกนกลูกผมน่ะเลอะไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรก็ท่านด้วย ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากนักหรอกเป็นแต่ผมทราบมาว่าคุณกิ่งกนกเป็นมิตรสนิทกับมนสุริยะนักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยของท่านมานานแล้วผมทราบมาดังนี้ถูกหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ผู้เฒ่าก้มศีรษะรับอีกทั้งที่ยังเต็มไปด้วยความงุนงงเหลือที่จะพรรณนาได้ ทางฝ่ายเรายังไม่สามารถที่จะติดตามมนสุริยะได้จึงจำเป็นที่จะต้องอาศัยคุณกิ่งกนกเป็นแนวทางในเรื่องนี้คนของผมได้ขอเชิญคุณกิ่งกนกไปสอบถามซึ่งเป็นทางเดียวเท่านั้นที่คนของผมจะทำได้แต่คุณกิ่งกนกก็มิได้ให้ความร่วมมือด้วยดีแก่เราเลยยิ่งไปกว่านั้น จอมบงการเว้นระยะไปครู่ม่านตาค่อยขยายกว้างขึ้นดวงตาปรากฏรัศมีวาวจ้าเป็นประกายวับ ขณะที่กำลังสอบถามความเป็นมาของมนสุริยะมีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาขัดขวางทลายแผนการของผมหมดสิ้นมีหนำซ้ำยังแสดงตนเป็นศัตรูก่อเราอย่างหนักท่านคงจะนึกไม่ถึงละสิว่าบุคคลผู้นั้นก็คือมนสุริยะผู้ที่เราตามหาตัวแทบจะพลิกแผ่นดินนั่นเองจริงหรือนี่ด็อกเตอร์กรันอยู่ในลักษณะอ้ำอึ้งเขาหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความวิตกกังวลกับความฉงนสนเท่ใจเหลือที่จะกล่าวในคำบอกเล่าครั้งนี้ ลูกผมไม่เคยแย้มพรายอะไรให้ผมทราบเลยแม้แต่น้อยผมแทบไม่เชื่อหู บุตรของท่านอาจจะไม่ประสงค์ให้ท่านวิตกทุกข์ร้อนเกินไปก็ได้เพราะเธอก็กลับมาด้วยสวัสดิภาพแล้วแต่ที่ผมนำเรื่องนี้มาเรียนต่อท่านก็ต้องการจะชี้ให้ท่านเห็นได้ชัดสักทีว่าทุกวันนี้บุตรสาวของท่านกับผู้ที่เราต้องการตัวอย่างยิ่งยวดก็ยังมีความสัมพันธ์ติดต่อกันอยู่และไม่นานมานี้เองท่านในฐานะบิดาก็น่าที่จะทราบอยู่บ้าง แต่ผมก็ไม่มีโอกาสทราบกิ่งกนกโตและก็ได้รับการศึกษาอบรมดีจนเกินกว่าที่ผมถือสิทธิ์ใช้อำนาจของความเป็นพ่อควบคุมสอดส่องในเรื่องส่วนตัวของเขาโดยไร้เหตุผลและผมเองก็ไม่ประสงค์จะทำเช่นนั้นด้วยผมไว้ใจลูกสาวของผมว่าเขาคงจะไม่ก่อความเสียหายอันใดให้แก่ผมแน่เท่าที่ผมเองก็ไม่มีเวลาเพียงพอเพราะส่วนใหญ่ก็ได้อุทิศกับงานโดยเฉพาะหน้าจนหมดสิ้นแล้ว จางซูเหลียงจ้องตาไปยังอีกฝ่ายเหมือนจะพยายามอ่านใจครั้นแล้วก็หัวเราะเยียบเย็นเข้าในจิตใจรอยยิ้มที่เปิดจ้าออกครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นสยะ เอาละท่านก็ได้ตอบปัญหาทุกข้อที่ผมสงสัยจนเข้าใจดีแล้วคราวนี้ก็ถึงจุดหมายสำคัญในการที่ผมมาเยี่ยมคารวะท่านในครั้งนี้เสียที พระการแห่งแมนจูเรียพูดขึ้นอย่างเยือกเย็นเนิบนาบ ผมมาขอคำตอบจากท่านว่าท่านพร้อมที่จะสนองความปรารถนาดีที่ผมได้เคยเรียนให้ทราบในคราวก่อนนั้นแล้วหรือยัง ไม่ว่าครั้งนี้หรือว่าครั้งไหนผมก็จะตอบท่านได้อย่างเดียวว่าผมไม่สามารถที่จะทำตัวเป็นเครื่องมือของอาชญากรเช่นท่านได้ ศาสตราจารย์ผู้เฒ่าตอบสวนทันควันลุกขึ้นยืนยืดกายเต็มส่วนสัตว์ริมฝีปากที่เต็มไปด้วยทิฐิเม้มแน่น อย่าปฏิเสธผมเลยอย่าลืมนะผมเคยเรียนให้ท่านทราบมาแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตหากผมต้องการแล้วไม่มีใครจะขัดขืนผมได้เลยเหตุการณ์ที่ล่วงมาก็น่าจะเป็นประจักษ์พยานแก่ท่านได้ดีอยู่แล้ว ถ้าท่านต้องการตัวผมด็อกเตอร์กรันเอ่ยเสียงกร้าวคุณ ก็เชิญเลยแต่จะเอาผมไปได้ในลักษณะที่ปราศจากชีวิตเท่านั้นแม้ท่านจะแกะสมองของผมออกเลี้ยงไว้ในหลอดแก้วทดลองอย่างที่เคยขู่ผมมาแล้วก็ทำได้เชิญสิ ใจเข้มแข็งน่าชมเชย พระยมโคลงศีรษะกล่าวออกมาแช่มช้าพร้อมกับยิ้มละไม แต่น่าเสียดายที่ท่านใช้แต่อารมณ์และก็ทิฏฐิเกินไปจนไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้กับอัจฉริยะบุคคลเช่นท่านแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมยังไม่คิดทำลายล้างท่านหรอกขอเชิญท่านโปรดไปกับผมดีๆจะดีกว่า ศาสตราจารย์กรันยืดตัวตรงขึ้นอีกสงบนิ่งไม่ต่อว่ากระไร เวลาผ่านไปครู่ใหญ่กลางแสงสว่างเรืองๆที่สาดส่องจับร่างของจางซูเหลียงสายตาสองดวงประสานกันนิ่งด็อกเตอร์กรันพยายามที่จะหลบดวงตาอันเหมือนพ่อมดคู่นั้นแต่พลังทั้งหมดเริ่มถูกสะกดราบคาบจนสิ้นปัญญาที่จะขัดขืนคงจ้องดวงตาเบิกโพลงประสานดวงตาสีเขียวเข้มดุจมรกตคู่นั้นไม่กระพริบ สิ่งที่ร้องตะโกนอยู่ภายในทรวงอกขณะนี้ก็เพียงว่าบัดนี้พระกาฬเริ่มจะใช้วิชาจิตศาสตร์เข้าครอบงำแล้วแต่สุดปัญญาที่จะขัดขืนความวิงเวียนว่าวิวเริ่มจะคืบคลานเข้ามาทีละน้อยทีละน้อยร่างสูงผอมของนักวิทยาศาสตร์ผู้เฒ่าเริ่มจะโงนเงียนไปมา จงฟังด็อกเตอร์กลันผมจางซูเหลียงคือนายของท่าน เสียงแผ่วเบาก้องจับอยู่ในโสตเหมือนเสียงพร่ำบ่นบริกรรมของพ่อมดซ้ำๆซากๆอยู่เช่นนั้นสองสามครั้งตาที่เบิกโพลงของด็อกเตอร์กรันเริ่มรีลงทีละน้อยแต่ก็ยังไม่ปิดสนิทครู่ใหญ่ริมฝีปากก็ขมุบขมิบเสียงหลุดลอดออกมาคราวนี้แผ่วเบายากเย็นครับท่านคือนายของผมผมยินดีที่จะรับฟัง ตามผมมา ขาดคำร่างสูงในเสื้อคลุมสีดำสนิทแบบขุนนางจีนก็หันกลับอย่างแช่มช้าก้าวเดินน้ำเนิบไปทางประตูห้องที่เปิดทางออกกว้างด้วยน้ำมือขององครักษ์ร่างอสูรตนหนึ่งด็อกเตอร์กรันก้าวเท้าตามไปอย่างสงบทอดระยะห่างพอสมควรและแล้วอสูรอีกตนหนึ่งก็ออกเดินปิดท้าย ทั้งสี่ออกพ้นจากอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ของเคหาสน์นักวิทยาศาสตร์อาวุโสอย่างเงียบกริบปราศจากสิ่งใดรู้เห็นกระตกกระตากแม้แต่น้อย